สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ บริษัท World Media Success จำกัด เสนอรายการ คนดีสังคมดี
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคนดีสังคมดี รายการที่ส่งเสริมคนดีต้นแบบและการแบ่งปันช่วยเหลือในสังคมประเทศและศิลปวัฒนธรรม คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าวันนี้นะคะเรื่องของน้ำมันแพงนะคะเป็นปัญหาที่หลายคนกำลังปรับตัวกันอยู่แล้วค่ะว่าเราจะทำอย่างไรดีในภาวะน้ำมันแพงแบบนี้นะคะ วันนี้ค่ะเรามีบุคคลท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งท่านมีนวัตกรรมนะคะ แล้วก็เรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับแนวทาง แล้วก็เรื่องของการประหยัดน้ำมันนะคะ มาฝากคุณผู้ชมกัน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้คนดีสังคมดีนะคะ ได้รับเกียรตินะคะจากคุณยุวดีบุญคลองนะคะ ซึ่งท่านเป็นต้องบอกว่านักธุรกิจหญิงนะคะ แล้วก็มีบทบาทสำคัญนะคะ หรือว่าเป็นผู้ที่อยู่ในวงการสื่อนะคะ ไม่มีใครไม่รู้จักท่านในบทบาทสื่อระดับแถวหน้าของเมืองไทยนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ ท่านมีโครงการนวัตกรรมดีๆ มาฝากเราด้วยท่านนั่งอยู่ข้างๆดิฉันแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทราบว่าตอนนี้นะคะทางคุณยุวดีมีโครงการนวัตกรรมดีๆ ที่พี่ยุวดีคิดณตอนนี้ที่จะช่วยประหยัดน้ำมันให้เราเติมน้ำมันไม่ต้องแพงแบบทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ คงจะต้องขออนุญาตให้พี่เล่าให้ฟัง
ค่ะนวัตกรรมที่เมื่อกี้น้องเขาบอกนะคะก็คืออันนี้ค่ะเป็นสายรัดชื่อว่า EnSave สายรัดนี้ทำจากอะไรนะคะ เดี๋ยวนี้ถ้าเป็นคนที่อ่าน Google เยอะๆจะรู้ว่าเดี๋ยวนี้โลกเราเนี่ยเปลี่ยนไป การใช้พลังงานเนี่ยจะเปลี่ยนชีวิตประจำวันเราทั้งหมดนะคะ สายอันนี้ประกอบไปด้วยแร่ของกราฟินนะคะผสมกับซูเปอร์พาย2จนได้พลังงานควอนตัมพลังงานควอนตัมเนี่ยค่ะจะแผ่รังสีแกมมาเรย์ไปที่สายรัด นะคะสายรัดน้ำมันเวลาเราขับรถไปเนี่ยค่ะตัวเครื่องเนี่ยจะมีท่อส่งน้ำมันไปที่หัวฉีดเราจะใช้สายอันนี้ค่ะรัด ระหว่างท่อน้ำมันที่ไปหัวฉีดนะคะหน้าที่ทำอะไรเมื่อผ่านรังสีแกมมาเรย์นะคะ มันจะส่งผ่านไปที่ทะลุทะลวงได้หมดนะคะก็คือผ่านท่อไปจนถึงน้ำมันแยกโมเลกุลน้ำมันจากที่น้ำมันใหญ่ๆเนี่ยค่ะให้มันเล็กลงพอน้ำมันเล็กลงนะคะเข้าไปสู่ หัวฉีดนะคะมันทำให้การเผาผลาญเนี่ยดีขึ้นฉะนั้นรถเนี่ยค่ะมันก็ลดการใช้พลังงานน้ำมันลงไปได้โดยเฉพาะรถเก่าๆนะคะที่มีปัญหาว่าเครื่องยนต์ดำเครื่องยนต์ขับไม่ดีเครื่องยนต์อื่นนะคะลองใช้สายรัดเนี่ยค่ะไปรัดที่ท่อนะคะในการที่จะส่งน้ำมันเข้าไปเนี่ยปัญหาเหล่านั้นจะหายไปทันทีอย่าเพิ่งเชื่อนะคะเราต้องมีอุปกรณ์ในการทดสอบค่ะเครื่องนี้คือเครื่องเทสไอออนนะคะเรามาดูนะคะว่า สายยางธรรมดาที่ท่านผู้ชมเห็นนะคะว่ามันจะมีพลังงานไอออนอันนี้เป็นเครื่อง ion test นะคะสามารถวัดคลื่นได้ค่ะว่ามีความเข้มข้นของพลังงานเท่าไหร่อันนี้ค่ะที่จะพิสูจน์ได้ว่ามันสามารถที่จะแยกโมเลกุลน้ำมัน ให้เล็กลงได้แล้วมีผลทำให้รถยนต์ทุกคันเนี่ยมีสมรรถภาพในการขับดีขึ้นนะคะเครื่องยนต์ดีขึ้นแล้วก็ข้อสำคัญคือมันประหยัดเงินในกระเป๋าเพราะวันนี้น้ำมันขึ้นทุกวันนะคะไม่ว่าจะเป็นดีเซลเบนซินหรือว่ารถที่ใช้แก๊สก็สามารถใช้สายรัด EnSave ได้เลยนะคะและอยากจะฝากถึงร้านอาหารที่ท่านใช้แก๊สเยอะๆแล้วตอนนี้แก๊สก็ขึ้นราคาทุกวันเอาสายเนี่ยค่ะไปรัดตรงท่อ ถังแก๊สที่จะส่งเข้าผ่านเตาแก๊สนะคะท่านสามารถประหยัดแก๊สได้เยอะต้องทดสอบดูค่ะว่าได้ผลจริงๆวันนี้ค่ะสิ่งที่มาบอกในรายการนี้เพราะว่าอยากให้คนไทยทั้งประเทศเนี่ยได้มีโอกาสที่จะประหยัดการใช้พลังงานน้ำมันโดยเฉพาะนะคะเพราะว่ามันเกี่ยวกับค่าครองชีพของเราและอีกอันหนึ่งคุณยุอยากให้คนไทยทั้งประเทศมีรายได้ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจนวัตกรรมด้านพลังงานนะคะเพราะเป็นสิ่งที่ตลาดกำลังต้องการเราต้องการตัวแทน1จังหวัด1ตัวแทนเท่านั้นนะคะสามารถโทรศัพท์มาได้ที่ 081-616-5999 หรือ 082-782-5934 เบอร์ขึ้นที่หน้าจอนะคะลองโทรเข้ามาว่าท่านมีความพร้อมในการที่จะเป็นตัวแทนแล้วก็สามารถที่จำหน่าย EnSave ได้ทั้งประเทศแล้วก็ข้อสำคัญคือเป็นสิ่งที่คนกำลังต้องการเป็นอย่างมากนะคะตลาดต้องการเป็นอย่างมากเพราะอะไรก็แล้วแต่ที่วันนี้ทำให้ทุกคนประหยัดได้ทุกคนโหยหา
เห็นว่าตอนนี้มีคนเริ่มใช้แล้วใช่ไหม
ค่ะเดี๋ยวเรามีภาพของ คนที่ได้ลองทดลองได้ใช้นะคะกับสายรัด EnSave นะคะทั้งรถแก๊สรถเบนซินและรถดีเซลทั้ง3อย่างเลยนะคะว่าเขามีประสบการณ์ในการใช้แล้วจะเป็นสิ่งที่เป็นคำตอบสำหรับท่านผู้ชมทั้งประเทศค่ะ
สายรัดประหยัดพลังงานแก๊สเนี่ยนะครับสำหรับรถยนต์ใช้ได้นะครับใช้ได้ผลจริงผมเองได้ทดสอบได้เห็นกับตานะครับและที่สำคัญก็คือในระหว่างที่ผมขับรถมาเนี่ยผมใช้ความเร็วประมาณ100ถึง120นะฮะ120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วผมรู้สึกว่าเครื่องมันจะนิ่งนะครับคือจะเรียบกว่าตอนที่ผมไม่ได้ใช้สายรัดประหยัดพลังงาน
เกิดได้จริง นะครับ แล้วก็น่าสนใจ EnSave ในการแนะนำให้คนรู้จักใช้ 210 กิโลนี่วันนี้ชัดเจนว่าแค่ 210 กิโลยังประหยัดได้ถึง100กว่าบาท พี่เคยลองใช้กับแก๊สที่บ้านแล้ว แค่แก๊สที่บ้าน เราก็สามารถประหยัดแก๊สที่บ้านได้จริงๆ จากเคยใช้ 3-4 วันถังเนี่ยเป็นประมาณ 5-6 วันถังได้ ก็ถือว่า ไม่ใช่น้ำมันอย่างเดียวนะชาย มันไปใช้กับแก๊สที่บ้านก็ได้ แก๊สหุงต้มที่บ้านมันก็ใช้วิธีการเดียวกัน เพราะว่าหลักการเดียวกันทำให้การกระจายตัวของพลังงานเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้น
อย่าลืมนะคะทดสอบการประหยัดน้ำมันนะคะกับ EnSave ค่ะ ซึ่งวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณยุวดีบุญคลองมากๆนะคะ ที่นำสิ่งดีๆ มาให้ประชาชนทั้งประเทศที่ตอนนี้กำลังเชื่อว่าหลายคนเนี่ยค่ะกำลังประสบปัญหาน้ำมันแพงกันอยู่ นี่เป็นอีกทางเลือกสำคัญที่จะช่วยคุณผู้ชมได้ทั้งประเทศเลยล่ะค่ะ ขอบพระคุณมากๆที่วันนี้ให้เกียรติพูดคุยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคงจะมีแนวทางเลือกแล้วนะคะ ในการที่จะประหยัดน้ำมันกันในช่วงน้ำมันแพงแบบนี้แหละค่ะ คนดีสังคมดีวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ ติดตามคนดีสังคมดีได้ใหม่อังคารหน้าเวลา 14:25 น.ทางทบ 5 สำหรับวันนี้ดิฉันนวินดาบริบูรณ์ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ